อบ choice นะครับ หรือปรนัยนะฮะจำนวน ห้าสิบ ข้อนะครับ โดยเนื้อหาช่วงแรก ขอขออภัย เรื่องแรกเลยครับ คือเรื่อง Digital Disruption นะครับ Digital Disruption สิ่งที่อาจารย์อยากให้เราไปดูคืออะไรบ้างครับที่เราจะถือได้ว่า อ๋อ ก็ว่า ลืมใส่ปึ๊บว่าไอ้ Digital Disruption เนี่ยมันคืออะไรนะฮะมันคือการหยุดชะงักถูกไหมฮะทางธุรกิจแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งการหยุดชะงักทางธุรกิจเนี้ยนะครับ มันมักจะมีศัพท์โผล่มาคู่กันอยู่นะฮะสองคำนี้คือ innovation กับ disruption นะครับ แต่ขอให้เรารู้ไว้ว่าถ้า innovation น่ะนะครับ มันคือการทำสิ่งเดิม สิ่งเดิมๆนะครับ ให้มันดีขึ้นมา ยังอยู่ในพื้นฐานเดิมอยู่นะครับ แต่ในขณะที่ disruption น่ะ มันคือการลบหรือยกแผงหรือปิดปิดสิ่งนั้นไปเลยทิ้งไปเลยอ่ะ เหมือนรื้อระบบใหม่หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆฮะ innovation เนี่ย ถ้าเทียบกับการทำเทียนไขอะครับ เทียนไขคือเราถ้าเทียนไขมาจับกับ innovation อ่ะ มันจะทำไงให้เทียนเนี้ย มันส่องสว่างแบบเดิมได้ดีกว่าเดิม ทำยังไงดี อ่ะ ก็อ่ะทำให้มันจุไส้ได้เยอะขึ้นยาวขึ้น ใช่ไหมฮะ ใส่ เอ่อ ใส่ไส้เชื้อเพลิงให้มันมีคุณภาพมากขึ้นเห็นไหมมันคือทำ innovation โดยให้เทียนไขมันสว่างขึ้นนานขึ้น อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเทียนไขเนี้ยไปเจอภาวะ disruption นะครับ มันทำไมโละทิ้งเลย เพราะว่าเทียนไขเชยไปแล้ว มันส่องมากกว่าเดิมกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทำไงดี ทำพัฒนาเป็นหลอดไฟขึ้นมาใหม่เลย เป็นไฟฉาย เป็นกระบอกไฟฉายไปเลยเลย เพราะฉะนั้นครับ การ disruption คือรื้อ รื้อใหม่หมดนะฮะ รื้อใหม่หมด แต่สองอันนี้มันเหมือนกันตรงที่ว่า แต่สุดท้ายอ่ะ ต้องการผลลัพธ์เดิม แต่ดีขึ้น ดีขึ้น ย้ำว่าดีขึ้นนะครับ innovation มันดีขึ้น แต่ดีขึ้นในสินค้าตัวเดิม แต่อันเนี้ยดีขึ้น ดีขึ้นก็คือที่ยังให้แสงสว่างได้เหมือนเดิม จุดประสงค์เป้าประสงค์คือเหมือนเดิม แต่ เปลี่ยนวัตถุไปเลยนะฮะไม่ทำแล้วเทียนไขทำไฟฉายทำหลอดไฟทำอะไรที่มันไม่ใช่ของเดิมแล้วนั่นเอง เพราะนั้นครับ ถ้าเจอโจทย์นะครับ ประมาณอะไรที่เกี่ยวข้องกับ innovation หรือ disruption ขอให้รู้ไว้ว่า ถ้าอะไรที่มันถามว่า inno อ่านดีๆครับว่า ข้อเนี้ยมันทำของอ่ะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมใช่หรือเปล่า หรือว่ามีการใช้วัสดุเหมือนเดิมใช่ไหม แต่แค่พัฒนาให้มันดีขึ้นเล็กน้อยใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะหรือเป็นประเภทที่รื้อยกแผงใหม่เลย เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย แต่ได้ผลลัพธ์คือ
ฉันโทรปลุก
สว่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหรือสว่างกว่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยน
ปลุกทำไมนะ
product ชิ้นใหม่ไปแล้ว
เก้าโมงครึ่ง
และที่สำคัญครับ
ตื่น
พอเราเจอปัญหา disruption ในเชิงธุรกิจถูกปะที่ทำทำให้ทำทำให้เกิดการที่ยกเลิกหรือเลิกผลิตวัตถุไปแล้วเนี่ย
นี่มันตื่นตอนห้าสิบ แบตมันหมดมันเลยไม่ขึ้น
เราจะต้องแก้ปัญหาครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าอันนี้อันนี้อันนี้ความหมายของ disruption ก่อนนี่นี่คือ disruption เห็นไหมฮะนี่คือ disruption นะ โดยอีกข้อหนึ่งที่สำคัญของการ disruption นะครับ ก็คือการที่เกิดการยกหรือเปลี่ยนแปลงหรือรื้อระบบเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เรามันล้าสมัยเกินไปแล้วนะมันล้าสมัยไปแล้ว เราใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะนั้นประสบไอ้โจทย์ที่กำลังอ่านอยู่หรือข้อที่กำลังอ่านเนี่ยมันใช่ digital disruption ไหม พิจารณาด้วยว่าไอ้กิจการหรือสินค้าหรือบริการที่เรากำลังอ่านโจทย์อยู่เนี่ยนะครับ มันนะฮะโดนผลกระทบจากการพัฒนาของโลกนะฮะการใช้เครื่องมือต่างของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปหรือยังนะฮะทำให้มันดูล้าสมัยดูเชย ดูช้าไปหรือยังนะฮะถ้าใช่นั่นแสดงว่าธุรกิจนั้นกำลังโดน digital disruption เข้าอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ อันนี้คือสามข้อครับที่อยากจะให้ดูเอาไว้เอาไปจับกับตัวโจทย์เนาะว่าถ้าอ่านโจทย์ดูแล้วเนี่ยฮะถ้ามันเกี่ยวข้องกับ disruption เนี่ยมันสอดคล้องกับผลลัพธ์ทั้งสามข้อนี้ไหมนะครับอ่านะเกิดผลลัพธ์ใหม่ยังผลลัพธ์ใหม่นี้คือได้แสงสว่างเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าสิ่งของที่เอามาทำอ่ะมันใหม่ขึ้นไหมนะครับ สามารถสร้างตลาดใหม่ได้ไหมเออคนกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเปลี่ยนไปไหมนะครับ จากเมื่อก่อนซื้อได้เฉพาะคนมีเงินคนอายุมาก ตอนนี้เด็กก็ซื้อได้ราคาไม่แพงนี่ มีการเปลี่ยนไหมสามครับ หรือว่ามีการเกิดบนอะไรครับ พื้นฐานของการเป็นดิจิทัลหรือเปล่านะถ้าครบสามข้อนี้แสดงว่าอะไรครับ บริษัทนั้นกำลังประสบปัญหา digital disruption อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อเจอปัญหาครับนะฮะ Digital Disruption แล้วนะครับ เราจะอยู่รอดหรือองค์กรหรือบริษัทจะอยู่รอดได้ไงฮะ เราต้องใช้อะไร Digital Transformation เราต้อง transform มันนะฮะ transform มันนะครับ อ่ะการ transform มันเป็นยังไงบ้าง ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีนะครับ สมัยใหม่นะ เข้ามาสู่ระบบนะฮะกระบวนการนะครับให้ได้ผลลัพธ์ดีกว่าเดิมหรือเหมือนเดิมนะครับ นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา Digital Disruption นะครับ ซึ่งตัวอย่างนะครับของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ว่าไงครับ
กี่โมง
ผมไม่ทราบ
เดี๋ยวผมจะไม่ทราบเกรดคุณด้วย
เกินไป
เออ แหม ชอบเหลือเกิน เรียนซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย
เอารักอาจารย์ไง
น่ารักอาจารย์
อยู่กับอาจารย์นาน
ได้ สนองให้เลยครับ ผมก็รักคุณไม่ไม่แพ้กัน เจอกันครับ เทอมหน้าวิชาเดิม บริษัทอันแรกครับ ร้านวิดีโอนะครับ ใช่ไหม เพราะอะไร ร้านวิดีโอเนี่ยประสบความสำเร็จจากอะไรครับ การเปิดเช่าใช่ไหม ขายจำหน่ายให้ความบันเทิงใช่ไหมครับ แต่ว่าเจอ disruption จนเขาต้องทำไม มาเปิดเป็นแอปพลิเคชัน เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมครับ ให้บริการด้านความบันเทิงเหมือนเดิมเนาะ แต่เอาอุปกรณ์ เอาพวกดิจิตอลเนี่ยเข้ามานะครับ สองครับ เห็นไหม พวกร้านค้าต่างๆ ใช่ไหมครับ ในตลาดเนาะ ร้านโชห่วยใช่ปะเจอ disruption จนต้องเอาอะไรครับ พวกเซเว่นแอปพลิเคชัน Shopee Lazada Watsons ต่างๆ ที่เป็นแอป ใช่ไหมฮะ เข้ามาขายเนาะนะฮะ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ สาม เห็นไหมฮะ พวกแอปธนาคาร เวลาไปธนาคารต่างๆ ใช่ไหมก็เจอปัญหา disruption เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยเป็นแอปเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สี่ นะครับ นี่พวกกลุ่มนะฮะ พนักงานขับรถบริการต่างๆ ขนส่งใช่ไหมครับ ก็จะใช้พวกแอป Grab Uber แต่ปัจจุบันก็มี Bolt อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพิ่มช่องทางต่างๆนะครับ อ่า อันนี้เต่าบิน เพราะฉะนั้นครับ ประเภทของอุตสาหกรรมนะครับ ที่เกิดปัญหาการ Digital Disruption เนี่ยนะครับ จะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ กลุ่มแรกครับ คือแบ่ง ตามสิ่งที่เข้าไปเปลี่ยนแปลง อ่า แบ่งตามสิ่งที่เข้าไปเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ฮะ ย้ำว่าดูภาษาอังกฤษเอาไว้ให้ดีๆนะครับ ดูคำตอบที่เป็นภาษาอังกฤษไว้ให้ดีๆนะครับว่ามันคืออะไรนะ นะครับ ย้ำว่าดูภาษาอังกฤษไว้ดีๆนะครับ อันแรก เพราะว่าในโจทย์เนี่ย บางทีผมอาจจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยตรงเนี้ยเข้าไปตั้งเป็นโจทย์หรือตั้งเป็นคำตอบนะครับ เพราะนั้น จดไว้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ แบ่งตามสิ่งที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งครับ เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของตลาด ถูกไหมครับ เพราะอะไร เช่น อย่างเงี้ยคือกรณีไหนบ้าง กรณีที่แบบว่า เฮ้ย ตลาดเขาไม่ใช้กล้องฟิล์มถ่ายแล้วอะ มันช้า มัน มัน โอ้โห กว่าจะอ้าง กว่าจะอัด กว่าจะซื้อ กว่าจะสั่น ใช่ไหมครับ ก็ เลยต้องเปลี่ยนเป็นพวกกล้องดิจิตอล หรือใช้อุปกรณ์อื่นที่ทำให้ถ่ายรูปเก็บภาพได้ง่ายเนี่ย มาใช้แทนนะครับ สอง การเรียกรถต่างๆ บริการต่างๆ เห็นไหมฮะ โอ้โห กว่าจะเรียกอ้างนู่นอ้างนี่ อ่ะ มี Grab มี Uber เข้ามาช่วย มี Bolt เข้ามาช่วยให้เรียกได้ง่ายขึ้น แถมไม่ ไม่ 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 ไม่เกี่ยงด้วย แต่ข้อเสียก็คือเขาจะไม่ค่อยจอดระหว่างทาง เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแวะให้นะครับ ซึ่งแต่บางคันเขาแวะนะ ผมเจอแบบไม่ค่อยแวะให้เยอะอยู่นะครับ เขาบอกว่าอ่ะไม่ได้เรียกให้แวะ มันจะแวะไม่แวะให้อะไรเงี้ยนะครับ สอง เปลี่ยนแปลงจากการซื้อขายครับ และจ่ายเงินนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นพวกเวลาไปซื้อของผ่านในเซเว่นในนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็สามารถใช้อะไรบ้าง ใช้อะไรได้ True Money ใช่ไหมฮะ ใช้ Wallet ต่างๆได้นะครับ หรือไปซื้อสินค้าตามห้างก็สามารถจ่ายผ่านอะไรแอปพลิเคชัน แอปธนาคารได้ คือสิ่งที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงครับ คือภาวะการจ่ายเงินที่เปลี่ยนไป นะครับ ทำให้บริษัทหรือองค์กรต้องรับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ทำให้ในการซื้อของเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาครับ สามครับ การเปลี่ยนแปลงด้วยการสื่อสารฮะ จากเมื่อก่อนทำไมครับ ต้องเจอหน้าส่งจดหมายหรือเดินไปหาใช่ไหมฮะ ปัจจุบันก็มาส่ง message ครับ หรือส่งข้อความฮะ เรียกว่า instant message อย่างเงี้ยครับ หรือใส่พวกกล้องแว่นดูผ่านกล้องมือถือ ระบบซูมระบบออนไลน์ต่างๆนะครับ นี่เข้ามาเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน นะครับ อ่า แบบที่สองฮะ นะฮะ การเปลี่ยนแปลงโดยโมเดลธุรกิจนะครับ แบ่งเป็น เจ็ด ประเภทด้วยกันนะครับ โมเดลแรกครับ Experience นะ คือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ คือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ อ่า ทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำ ไม่มีคนทำ ให้คนได้รับประสบการณ์นั้นๆ นี่นะครับ สอง เป็นประเภทตามการแบบต้อง subscription นะฮะเป็นโมเดลที่ต้องแบบมีการ subscribe คืออะไรครับ เข้าไปสมัครสมาชิกก่อนนะ ถึงจะใช้บริการได้นะฮะ เช่นอะไรครับ พวกแพลตฟอร์ม YouTube ต่างๆ ใช่ไหมครับ หรือพวก Netflix ต่างๆ ต้องไปสมัครก่อนนะครับสองเออสามครับ เป็นประเภทแบบ free model นะครับ เช่นพวก Facebook Instagram ไอ จี TikTok เนี่ย คือให้ใช้บริการฟรีนะ แต่ทำไมครับ แต่ต้องดูโฆษณานะครับ อ่า ดูโฆษณา หรือเอ่อดูสิ่งที่เขาเอาไปขายกับผู้ประกอบการนะครับ เพื่อให้มา run ผ่านหน้าแพลตฟอร์มเขา ในขณะที่เขาปล่อยให้เราใช้ได้ฟรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหนึ่งเอ่ออันที่สี่ครับ Access over ownership model นะครับ คืออะไรครับจำเป็นต้องมีการล็อกอินนะฮะเข้าไปใช้บริการนั้นๆ เช่น ประเภทพวกเอ่อเว็บไซต์ไม่ใช่เว็บไซต์ พวกอีเมล Gmail นะครับต่างๆนะครับที่เราเองอ่ะก็ไม่ใช่เจ้าของไม่ได้ซื้อขาดตายตัว แต่เราอ่ะต้องล็อกอินเข้าไปใช้บริการนะครับ หรือแอปพลิเคชันบางตัว เช่นพวกเกมแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราต้องเข้าไปเพื่ออะไรฮะล็อกอินคือซื้ออ่ะซื้อซื้อใช้บริการเพื่อล็อกอิน แต่ถามว่าเป็นเจ้าของแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่นะครับ ห้าครับ Ecosystem Model ครับ เป็นโมเดลประเภทที่มีการทำไมครับทำเป็นห่วงโซ่ คือไงทำผลิตสิ่งนี้ออกมา เสร็จแล้วก็ผลิตอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อ support พวกสินค้าของ Apple ครับ หรือพวก Android เนี่ยทำกันบ่อย เช่นพวก Mac iPhone อย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยก็จะชอบผลิตพวกอุปกรณ์เสริมเข้ามาครับ เพื่อ support นะฮะการทำงานอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ต้องซื้อของมันอย่างเดียวนะ ซื้อของรุ่นอื่นมาใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ แบบทำให้เรากลายเป็นแบบสาวกอะไรเงี้ยไปเลยนะครับเป็นต้นนะครับ อันที่หกครับ คือ one demand model นะครับ คือซื้อเป็นครั้งครั้งครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้เป็นระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น พวก Grab พวก Line Taxi ต่างๆ พวก Bolt ต่างๆนะครับ และสุดท้ายครับคือ Premium Model ครับ คือใช้งานโดยที่ไม่ฟรีอีกต่อไป ซึ่งปกติฮะตัว Premium Model เนี้ยฮะจะมีการผูกโยง สังเกตดีนะฮะ มันจะมีการผูกโยงกับอะไรครับ กับตัวโมเดลแบบนี้อยู่ โมเดลแบบตัวตัวนี้อยู่ตัวที่สามนะครับ ก็คือตัว free model คือให้เราใช้ฟรีก่อน พอพอพอเราสนใจหรือใช้จนติดแล้วไหมครับ ก็ให้สมัครสมาชิก หรือให้กด sub ให้ให้ให้มาเป็นโมเดลที่เจ็ดนะครับ ก็คือต้องเสียเงินละ เป็นแบบพรีเมียม ถ้าไม่ซื้อพรีเมียมจะไม่ได้นู่นนี่นั่น ยกตัวอย่างง่ายๆฮะ อย่าง YouTube อะ